การขยายพันธุ์พืชแบบชำใบนะคะ ก็คือนำใบส่วนของต้นพืชนั้นมาวางทิ้งไว้ นะคะ อย่างพวกนี้เราจะรดน้ำสัปดาห์ละครั้ง ก็รดไปปกติก็วางไว้ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากเขาก็จะงอกเองนะคะ ถ้าเริ่มงอกพวกนี้ก็จะเริ่มเหี่ยวไปนะคะ ก็จะนำส่วนนี้เด็ดออกนะคะ เนี่ยก็วางต่ออีกนะคะเขาก็จะงอกอีกนำมาลงดิน แล้วก็รดน้ำ รดน้ำก็5 วันครั้ง ก็ได้นะคะ พอรดน้ำเขาก็จะงอกแล้วก็ต้นโตขึ้นมาเหมือนพวกนี้ ก็จะเริ่มโต ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็ชำใบเช่นกัน หลักการเดียวกันนะคะ แต่ชำแล้วคือเขาจะติดและขยายพันธุ์ไปเลย ไม้ประดับนะคะที่ใช้ การเพาะแบบชำใบนะคะ อย่างต้นนี้คือเศรษฐีพันล้าน เราก็จะเด็ดใบมาวาง ทิ้งไว้นะคะ ก็รดน้ำปกติเหมือนเพื่อนๆเขานี่แหละนะคะทิ้งไว้ เขาก็จะงอกออกมา งอกรากแบบนี้ พองอกเสร็จเราก็จะเด็ดส่วนนี้ ที่มีรากติดอยู่นะคะเราก็จะนำมาลงดิน แบบนี้นะคะ ลงดินเสร็จ ก็รดน้ำปกตินะคะ สัปดาห์ละครั้งพวกนี้ก็ชำนะคะบางตัวยังรากยังไม่ออก ตัวนี้ชำใบ แล้วก็วางลง เขาก็จะงอก หรือแม้กระทั่งแบบนี้นะคะก็จะติดอยู่แบบนี้ ก็มีรากออกมาเลย ง่าย ตัวนี้คือโบตั๋นนะคะเพาะพันธุ์โดยการชำใบนะคะก็จะเลือกใบที่เราต้องการจะชำโดยเด็ดนะคะหมุนออกไปแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะนำใบโบตั๋นนั้นนะคะมาวาง โดยจะวางลักษณะแบบนี้นะคะให้หงายขึ้น แล้วก็วางลงไปเลยนะคะแล้วก็รดน้ำปกติเหมือนกับเพื่อนๆเขาก็คือสัปดาห์ละครั้ง ก็วางแบบทิ้งๆขว้างๆไม่ต้องใส่ใจมากตัวนี้คือโบตั๋นที่ติดเรียบร้อยนะคะสีอาจจะต่างกันเพราะว่าอาจจะอยู่ในร่มด้วยตัวเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวจะดึงรากให้เพื่อนๆดูนะคะ จะมีรากแบบนี้ขึ้นมา เห็นอยู่นะคะไม่อยากดึงออกทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะติดรากขึ้นมา มองเห็นนะคะมีรากด้วย ทีนี้ถ้าชัวร์ว่าติดไหมตรงนี้เห็นรากนะคะ ถ้าชัวร์ว่าติดไหมก็จะมียอดแดงออกมาตรงนี้คือติดนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะเสร็จเรียบร้อยเราก็จะนำใบโบตั๋นนั้นนะคะ มาวาง โดยจะวางลักษณะแบบนี้นะคะให้หงายขึ้น แล้วก็วางลงไปเลยนะคะแล้วก็รดน้ำปกติเหมือนกับเพื่อนๆเขาก็คือสัปดาห์ละครั้ง ก็ วางแบบทิ้งๆขว้างๆไม่ต้องใส่ใจมาก ตัวนี้คือโบตั๋นที่ติดเรียบร้อยนะคะสีอาจจะต่างกันเพราะว่าอาจจะอยู่ในร่มด้วยตัวเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวจะดึงรากให้เพื่อนๆดูนะคะ จะมีรากแบบนี้ขึ้นมา เห็นอยู่นะคะไม่อยากดึงออกทั้งหมด เนี่ยเขาก็จะติดรากขึ้นมา มองเห็นนะคะมีรากด้วย ทีนี้ถ้าชัวร์ว่าติดไหมตรงนี้เห็นรากนะคะ ถ้าชัวร์ว่าติดไหมก็จะมียอดแดงออกมา ตรงนี้คือติดนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ รดน้ำกระบองเพชรอาทิตย์ละกี่ครั้งดี ลดปริมาณเท่าไหร่นะคะ ขึ้นอยู่กับดินที่เราผสมให้กับกระบองเพชร อย่างดินตรงนี้ก็จะโปร่งระดับหนึ่งนะคะ ดิฉันก็จะรดสัปดาห์ละ1ครั้ง คือรดทุกวันอาทิตย์ นะคะ บางครั้งลืม2อาทิตย์ไม่รดก็ไม่ตายนะคะ บางครั้งยิ่งก็แทงยอดแตกหน่อออกมาได้ดีมาก แต่เวลารดต้องรดให้ชุ่ม ที่ตรงนี้จะรดประจำคือทุกวันอาทิตย์ก็คือสัปดาห์7วันครั้งนะคะ รดบ่อยทุกวันได้ไหมก็คือไม่ได้ จะเน่าแล้วก็ตายได้นะคะ